รวมพลคนลั่นจะหยุดเมสซี่ อี พี หนึ่ง สวัสดีครับสาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของคนที่เคยพูดวิธีการหยุดเมสซี่ออกมาจากปากเขาครับและผลของการพูดครั้งนั้นมันจะเป็นยังไงและมีใครบ้างก็ไปชมกันเลยครับคนแรกครับคือเปต้าวาซิลเยวิชครับเฮดโค้ชของทีมโอซาซูน่าในขณะนั้นครับได้กล่าวก่อนเกมที่เขากำลังจะพาทัพโอซาซูน่าเนี่ยครับไปเจอกับบาร์เซโลนาครับด้วยสถานการณ์ที่ตัวเองต้องหนีตกชั้นครับโดยสัมภาษณ์ว่าสถานการณ์ของทีมเนี่ยเมื่อต้องเจอกับริโอเนลเมสซี่เนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับเขาก็พูดว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ผมได้พูดกับลูกทีมไปหมดแล้วและเขาก็เห็นพ้องต้องกันกับผมว่าจะวางแผนเล่นงานเมสซี่เราต้องทำเหมือนพกปืนพกกุญแจมือลงสนามทำอย่างไรก็ได้เพื่อตัดเขาออกจากเกมวาซิลเยวิชก็กล่าวออกมาแบบนั้นครับก็คือเขาพูดแนวติดตลกนะไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้นนะครับและเขาก็ทำได้จริงๆครับแต่ทำได้เพียงสิบนาทีเท่านั้นครับคือเมื่อเมสซี่เครื่องติดเสียบปลั๊กออกทะยานก็คือกระจุยกระจายครับเกมวันนั้นนะครับบาร์เซโลนาครับเรียกว่าถลุงไส้โอซาซูน่าไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่เนี่ยยิงไปถึงสองประตูครับคนที่สองครับคือเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันครับหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยป๋าเคยพูดถึงเมสซี่ในด้านนี้ด้วยหรอเพราะว่าปกติเนี่ยเห็นป๋าเนี่ยชื่นชมลิโอเนลเมสซี่ถูกไหมครับก็เขาไม่ได้พูดแนวแบบว่าจะหยุดนู่นนั่นนี่แบบว่าเหมือนที่ใครเคยพูดนะครับเขาก็คงให้เกียรตินักเตะเหมือนกันครับอดีตนายใหญ่ของทัพปีศาจแดงครับได้กล่าวหลังจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่บาร์เซโลนาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งครับว่าเขารู้สึกเสียใจครับที่ไม่ได้ส่งปาร์คจีซองลงไปประกบเมสซี่ในครึ่งเวลาหลังผมเนี่ยควรเปลี่ยนแท็กติกบางอย่างโดยการส่งปาร์คจีซองลงไปตามประกบเมสซี่ในครึ่งหลังแต่ตอนนั้นเนี่ยเราเพิ่งตีเสมอได้ผมเลยคิดว่ามันต้องเปลี่ยนแผนบางอย่างเพราะบางทีเราอาจจะต้องรับมือด้วยวิธีการเล่นที่เปลี่ยนไปของบาร์เซโลนาผมหวังว่าเราจะเล่นได้ดีขึ้นในช่วงเวลาหลังด้วยซ้ำแต่เราเล่นดีจริงๆแหละแต่มันดีแค่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายเท่านั้นเราควรขึ้นนำก่อนและผมควรส่งปาร์คจีซองลงไปประกบเมสซี่ถ้าผมทำแบบนั้นผมคิดว่าเราอาจจะชนะและก็เป็นแชมป์ยุโรปไปแล้วและนี่ก็คือคำพูดของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันครับก็คือจริงๆไม่ได้มีการหยามเกียรติหรือหมิ่นอะไรนะครับก็คือคิดว่าถ้าส่งปาร์คจีซองลงไปอ่ะคือปาร์คจีซองเป็นพวกพลังงานอ่ะถูกไหมนักเตะพลังงานเยอะวิ่งได้ทั้งเกมอาจจะประกบเมสซี่อยู่ก็เป็นได้ครับคนต่อมาครับคนที่สามครับเคราโดมาติโนครับอดีตเฮดโค้ชของทีมชาติเม็กซิโกครับได้กล่าวไว้ก่อนเกมที่นำทัพจังโก้ครับไปเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลก สองพัน พันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มครับนัดที่สองนะครับถ้าให้พูดถึงวิธีหยุดเมสซี่นะเหรอเขาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในรอบ สิบห้า ปี วิธีการหยุดเขามันอาจจะเกิดขึ้นบ่อยในช่วงเวลาหลังและแน่นอนว่าผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดเขาหรือจะให้ผมพูดอะไรอีกไหมปีที่ผมเกิดชื่อโรงพยาบาลที่ผมเกิดรหัสพื้นที่ของแต่ละเมืองในอาร์เจนตินาจะอะไรก็ตามแต่ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เม็กซิโกเก็บชัยชนะให้ได้แต่สุดท้ายครับก็คือเป็นอย่างที่รู้กันครับว่าทัพจังโก้ของตาต้ามาติโน่เนี่ยก็พ่ายแพ้ต่ออาร์เจนตินาไปสองประตูต่อศูนย์ครับโดยลิโอเนลเมสซี่ก็ยิงได้อีกหนึ่งประตูครับแน่นอนครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่านักข่าวก็ถามนะครับทุกคนอาจจะเคยโดนถามประมาณนี้ครับเมื่อต้องเผชิญหน้ากับลิโอเนลเมสซี่ครับซึ่งสิ่งที่เขาบอกว่าวิธีการหยุดเมสซี่อาจจะเกิดขึ้นบ่อยในช่วงหลังคำนี้มันเป็นเพราะว่าเมสซี่ในช่วงเวลาหลังนะครับคือ speed ช้าลงถูกไหมครับอาจจะจับตัวเมสซี่ได้ง่ายขึ้นเหมือนที่หลายๆคนครับเคยพูดครับว่าเออเมื่อก่อนอาจจะจับเมสซี่ไม่ได้แล้วแต่ว่าณเวลาเนี้ยเราสามารถจับเมสซี่ได้อะไรทำนองนั้นครับคนที่สี่ครับซลาสโกดาริดครับ head coach ของโครเอเชียครับก็เคยถูกสัมภาษณ์ไว้นะครับถึงการรับมือเลโอครับก่อนเกมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องป้องกันเมสซี่แต่มันไม่ใช่การประกบแบบตัวต่อตัวเพราะเรายังไม่เคยเจอเขาในเกมล่าสุดที่ผ่านมาก็คือหมายถึงฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเขาเจอกันในปี สองพันสิบแปด ล่าสุดอะเนาะก็เลยไม่ได้สามารถคำนวณว่าเมสซี่เนี่ยจะไปในทิศทางไหนอะไรยังไงนะครับผมรู้ว่าเขาวิ่งเร็วได้แค่ไหนผมรู้ว่าเขาวิ่งได้มากแค่ไหนเขาชอบเล่นบอลด้วยเท้ามากแค่ไหนคีย์สำคัญเนี่ยคือการป้องกันคือระเบียบวินัยถ้าเราทำแบบที่เราทำกับบราซิลได้นะเราก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอาร์เจนตินาแต่เมื่อจบเกมครับก็กลายเป็นอาร์เจนตินาครับคว้าชัยชนะเหนือโครเอเชียแบบขาดลอยนะครับสามประตูต่อศูนย์โดยที่ริโอเนลเมสซี่วันนั้นก็คงยอดเยี่ยมครับฟอร์มวันนั้นเรียกว่าร่างทองก็เป็นได้ครับยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งครับพาทัพฟ้าขาวเข้าชิงได้สำเร็จครับคนที่ห้าครับเตโอแอร์นองเดสครับแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสครับได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมชิงชนะเลิศครับในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับที่ทัพตาไก่ของเขาเนี่ยจะเจอกับทัพของอาร์เจนตินาครับการเล่นในนัดชิงฟุตบอลโลกสองครั้งติดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากพวกเราเนี่ยทำกันได้ดีจนมาถึงรอบนี้แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากแต่เรามาถึงจุดนี้แล้วเราต้องทำงานหนักเพื่อคว้าแชมป์โลกและเรากำลังเตรียมตัวให้พร้อมกับการแข่งขันเมสซี่เหรอเขาเนี่ยไม่ได้น่ากลัวนะสำหรับเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกลัวเขาเลยแม้อาร์เจนตินาจะเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมแต่เราก็เตรียมตัวมาเพื่อเจอพวกเขาแต่พอในเกมครับการแข่งขันจริงเนี่ยมันก็คือคู่ชิงบอลโลกอะเนาะมันสมศักดิ์ศรีคู่หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับคู่นี้ที่ได้ว่าเป็นการแข่งขันที่สุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็สุดต้านนะครับในช่วงจุดโทษที่อาร์เจนตินาก็มีทีเด็ดมากกว่านะครับเอาชนะไปสี่ต่อสองนะครับแล้วก็คว้าแชมป์โลกสมัยที่สามไปครองครับคำพูดของเตโอนะครับผมต้องพูดเลยว่าการที่เขาไม่กลัวเมสซี่อ่ะมันเป็น สิ่งที่ดีนะ หมายถึงว่าการเป็นนักเตะคนหนึ่งในทีมที่เจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งอ่ะคุณไม่กลัวดีแล้ว แต่สิ่งที่คุณทำในสนามอ่ะผมบอกเลยว่าลิโอเนลเมสซี่แสดงความร้ายกาจอาจจะทำให้คุณกลัวในสนามก็เป็นได้นะครับในเกมวันนั้นนะ ถ้าถามว่าใครเด็ดที่สุดก็ต้องขอยกให้อาจารย์หลุยฟานเกาแกแล้วกันนะครับที่บทสัมภาษณ์ของแกเนี่ยคือใส่ไม่ยั้งนะฮะกับอดีตลูกทีมของตนนะครับอย่างอังเคลดิมาเรียรวมไปถึงการจัดการกับลิโอเนลเมสซี่ครับที่ทำได้เมื่อฟุตบอลโลก แปด ปีที่แล้วนะครับเราเคยหยุดเขามาได้เมื่อ แปด ปีก่อน แต่ลิโอเนลเมสซี่ตอนนี้กับตอนนั้นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้ว บทบาทของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเขาลงมาเล่นต่ำและสร้างสรรค์เกมได้มากขึ้น ซึ่งการลงเล่นต่ำลงเนี่ยก็ทำให้ตัวประกบของเขาเนี่ยน้อยลงไปด้วย และนอกจากการลงมาสร้างสรรค์เกมแล้วเขายังสามารถทำประตูเองได้อีกด้วย แต่ข้อเสียของคนคนนี้เนี่ยคืออะไรรู้ไหมเวลาที่เขาเสียบอลเนี่ยคู่แข่งจะได้ครองบอลเลย เขาไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมรับสักเท่าไหร่ที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็คือเขาไม่ค่อยช่วยเพื่อนลงมาแย่งบอลนั่นเอง เวลาเขาเสียบอลน่ะนั่นแหละคือจุดที่เราจะใช้ประโยชน์ได้ เน้นสวนกลับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอย่างรวดเร็วด้วยผู้เล่นแนวรุกที่เรามี เหมือนเกมที่พวกเขาแพ้ซาอุดิอาระเบีย จากนั้นก็ปิดพื้นที่ไม่ให้เขาไปพื้นที่ฝั่งขวาที่เขาถนัด เรามีทั้งอาเก้และฟานไดคอยจับตาดูเขาอยู่ในด้านนั้น ส่วนพื้นที่ตรงกลางเรายังมีแฟรงกี้เดยองที่จะคอยตามประกบเขาอยู่แฟรงกี้เดยองคือ key man ที่สำคัญในการหยุดเมสซี่ หากเขาทำสำเร็จผมจะหอมแก้มเขาสักที นี่ก็คือบทสัมภาษณ์เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับของหลุยฟานเก่าครับ แต่พอเกมนะครับเริ่มจริงๆนะครับอาร์เจนติน่าครับนำห่าง สองศูนย์ ครับจากการยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งของริโอเนลเมสซี่คนเดิมครับก่อนที่ทีมฟ้าขาวครับจะเอาชนะด้วยการดวลจุดโทษไปได้ครับก็เรียกว่าย้ำแค้นเมื่อแปด ปีก่อนครับแบบสะใจครับทั้งตัวผู้เล่นรวมไปถึงลิโอเนลเมสซี่เองที่ดูมีปฏิกิริยากับเกมนี้อย่างมาก เห็นได้ชัดเจนครับจากการแสดงออกหลังจากยิงประตูได้ครับแม้กระทั่งการให้สัมภาษณ์ถึงวาลเวกฮอสครับแสดงให้เห็นว่าชัยชนะในเกมนี้มันสำคัญสำหรับเขาและก็ทีมชาติเป็นอย่างยิ่งครับสุดท้ายครับชายที่ชื่อลิโอเนลเมสซี่ครับก็ไม่ได้เก่งค้ำฟ้าไปตลอดครับเพราะวัย สามสิบห้า ปีของเขาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่านี่คือช่วงปลายอาชีพของเขาแล้วครับแต่อย่างน้อยครับก็จะทำให้รู้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยการที่จะหยุดชายคนนี้ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากครับและเราก็โชคดีมากๆนะครับที่ได้เห็นผู้ชายคนนี้ร่ายเวทมนต์บนฟลอร์หญ้าครับต่อให้ใครคิดจะหยุดเขาเขาก็สามารถทำลายมันได้หมดครับสุดยอดอัจฉริยะลูกหนังคนหนึ่งของโลกยินดีกับแชมป์โลกอีกครั้งนะครับริโอเนลเมสซี่ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ Gracias.